แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า สองร้อยเอ็ด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่ง ครูซื้อบัตรเข้าชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวสำหรับนักเรียน ยี่สิบห้า คน ราคาใบละ ยี่สิบ บาท ครูต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ถ้าหนึ่งคน หนึ่งใบ ยี่สิบ บาท ถ้า ยี่สิบห้า คน ยี่สิบห้า ใบ ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธี คูณ ประโยคสัญลักษณ์ ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบ วิธีทำบรรทัดแรก ครูซื้อบัตรเข้าชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวสำหรับนักเรียน ยี่สิบห้า คน บรรทัดต่อไป ราคาใบละ ยี่สิบ บาท บรรทัดต่อไปตามที่โจทย์ถามครูต้องจ่ายเงิน ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบ ศูนย์ นะคะ ตัวสุดท้ายใส่ไว้ได้เลย ต่อไปนำ สอง คูณ ห้า เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สอง คูณ สอง เป็น สี่ ทดอีก หนึ่ง เป็น ห้า ครูต้องจ่ายเงิน ห้าร้อย บาท ข้อหนึ่ง ตอบครูต้องจ่ายเงิน ห้าร้อย บาท อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า สองร้อยเอ็ด